สวัสดีค่ะทุกคน คุณครูชื่อคุณครูเล็กนะคะ จากช่อง Ma Let English วันนี้คุณครูมีเรื่องสำคัญมากๆ มาเตือนทุกคนเลยค่ะ เคยไหมคะที่รู้สึกว่า เฮ้ย คำนี้มันก็คล้ายๆกันนี่นา ทำไมใช้แทนกันไม่ได้ หรือ อุ๊ยตายแล้ว ใช้ผิดชีวิตเปลี่ยน คุณครูรู้เลยค่ะ ว่าหลายคนต้องเคยเจอประสบการณ์แบบนี้ เพราะคุณครูเองก็เคยเป็นมาก่อน มันเป็นความรู้สึกที่แบบจุก เลยใช่ไหมคะ เหมือนเรามั่นใจมากๆว่าใช้ถูก แต่พอพูดออกไปปุ๊บ แป๊กปั๊บ ยิ่งถ้าเป็นสถานการณ์สำคัญนะคะ โอ้โห บอกเลยว่าหน้าชาไปหมดค่ะ ไม่ต้องห่วงค่ะ วันนี้คุณครูจะพาไปแกะรอย 4 คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่วัยรุ่น วัยทำงาน หรือแม้แต่มือโปรก็ยังพลาดกันมานักต่อนัก รับรองว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกคนเข้าใจความแตกต่างของคำเหล่านี้อย่างลึกซึ้ง และไม่พลาดอีกต่อไปค่ะ พร้อมจะไปลุยกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย มาเริ่มต้นกันที่คำแรกนะคะทุกคน นั่นก็คือคำว่า adapt ค่ะ เอ๊ะ หลายคนอาจจะเคยเห็นคำนี้มาบ้างแล้วใช่ไหมคะ adapt เนี่ยเป็นคำกริยาค่ะทุกคน แปลว่าปรับตัว หรือปรับให้เข้ากัน ลองนึกภาพตามนะคะ สมมุติว่าเราย้ายไปอยู่ต่างประเทศ อากาศหนาวมากๆเนี่ย เราก็ต้อง adapt เสื้อผ้าให้เข้ากับอากาศใช่ไหมคะ หรือถ้าเราได้งานใหม่ที่ต้องเจอคนเยอะแยะมากมาย เราก็ต้อง adapt ตัวเองให้เข้ากับวัฒนธรรมองค์กรใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคยค่ะ คำนี้จะเน้นไปที่การเปลี่ยนแปลงหรือปรับปรุงบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เหมาะสมกับสถานการณ์ หรือสภาพแวดล้อมใหม่ๆ ค่ะ ไม่ได้แปลว่าเปลี่ยนไปเป็นอย่างอื่นเลยนะคะ แค่ปรับเล็กๆ น้อยๆ ให้มันเข้ากันได้ดีขึ้น ยกตัวอย่างง่ายๆ เช่น It's important to